นะครับขอฝากไว้นะครับกับทาง
สวัสดีครับ
ลูกหลานของเขานะครับขออยู่ในกรอบ
บรรยากาศหลังเวทีหมอลำกลอนประยุกต์ครับ
นะครับในกรอบในการ
มื้อนี้วัลลภน้อยเสียงสนั่นครับบานเย็นน้อยเสียงเรไร
ฟังนะครับ ก็ขอฝากไว้กันแล้วกันนะครับในในส่วนของ
นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเวที
สร้างความมวลซืนนะครับ
ทีมงานเวทีคอนวอยเครื่องเสียงครับ
การคง
เพิ่นเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็นอนเล่น
จะ
นะครับตอนนี้
ได้ทำการ
ผู้นำกำลังเปิดงาน
เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็หลายคนก็อยากฟังนะครับอยากฟังอยาก
ครับเทิงเวที ดนตรีประยุกต์ครับ
สร้างความมวลซืนเนาะนะครับ
อิเล็กโทน กลองทอม
ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกับผมนะครับก็ขอทำการ
พิณนะครับมื้อนี้
เปิด ทำการแสดงนะครับ หมอลำบรรลบเสียงสนั่น
นี่ครับบรรยากาศหลังฮ้านหลังเวที
นะครับหมอลำบรรเย็นน้อย เสียงเล่ไล่นะครับจากบัดนี้ครับ
สิประมาณนี้นะครับ คร
ขอบคุณคัรับ
บไปพ้อกันอยู่หน้าฮ้านครับพี่น้องครับ
ท่านประธานหมู่บ้านนะครับพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพนะครับ
ม่วนม่วนครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับดูแลนะครับ กับลูกบ้านหลานมึงเอาว่างให้ที่มาอาจารย์ดนตรีน้ำเนี่ยเนี่ยกอบให้กำให้เลยกำเออ
นี่ครับนางรำมาแล้ว
ผู้สิผ้าเข้ามวลเออ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอย่างสูงครับ
หมอลำกำลังสิขึ้นฮ้านแล้ว
พี่น้องอยากเบิ่งมวยไหมครับตัวนี้นะครับอยู่บ้านโคกศรีมวยพี่เด้อถ้าบุญหาเสียประยุทธ์นะครับผู้ใดอยากเบิ่งไปทางบุญ นะครับอ่ามือคืนยี่สิบห้านะครับบอยสิริชัยมือนี้มีมวยพี่